ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยใหญ่มากป้า so big
Yeah, it's here.
ป้าดนี่ค่ะ
Mm.
เต็มมือเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกับวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้วี่จะพาไป ดูเห็ดกันค่ะ ไปเก็บเห็ดกันนะคะทุกคน ทุกคนวี่เจออะไรนี่ค่ะ โอ้ย เห็ดมอเรียวคนดูโยทุกคนดู นี่ โอ้ยตายแล้วตาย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 แล้วทุกคน โอ้ยโอ้ยนี่ตื่นเต้นมือไม้สั่นไปหมดแล้วทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ค่ะ ไม่รู้แล้ว เก็บก่อนแล้วทุกคน เยอะ มาก
You you need
เลย You have ไหม You have knife? นี่ค่ะ คือเอาตะกร้ามากะว่าจะมาเก็บผักนะคะ ดูค่ะ เก็บก่อนนะ คนไปตัดที่หลังนะ ตื่นเต้นน่ะ
Maybe so many you mistake.
อืม Papa, can you take photo? You have phone?
Hmm?
Can you take photo?
Just photo
จะ
or video you want?
Just photo here in this. เฮ้ยค่ะทุกคน นู่นนู่นเห็นไหมทุกคน ไหนวะ ไหนวะ ในกล้องอ่ะ ในกล้องมองไม่เห็น มันจะมีตรงโน้นอีกค่ะทุกคน นู่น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 อุ้ยแล้วตรงนี้เป็นบ้านคนด้วยนะ <laughs> Is home.
Yeah. But it's so many.
โอ้ย เยอะมากเลยค่ะ คือจะบอกว่าที่จอดรถเพราะว่าวีขับรถมา แล้วทีนี้วีจะเปลี่ยนให้พี่นัทขับ วีก็เลยจอดรถแล้วพอมาดูว่าเอ้ยเราจอดตรงหรือเปล่า แล้วพอแบบว่าเห็นพอดีเลยอ่ะทุกคน โอ้ยตายแล้วตาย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 วีตื่นเต้นมากเลยค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ โอ้ยตื่นเต้นมือไม้สั่นไปหมดแล้วค่ะ ดูค่ะ เก็บไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ
It's full. <laughs>
เยซูแล้ว
And you have more too.
นี่ค่ะทุกคน นี่ โอ้ย โอ้ยมันเยอะมากเลยอะทุกคน
Oh, this is a bit full with animals inside.
อ๋อแคนเจออืมให้พี่นัทตัด
It's full.
มันอยู่ใกล้บ้านคนด้วยนะทุกคนไม่รู้เขาจะว่าหรือเปล่า It's okay for เนี่ยเนี่ยละ
I don't know.
หูไป เราไปแล้วทุกคนยังมีอยู่เลย นี่ค่ะ ให้พี่นัทตัด
Huh?
<laughs> เยอะเลย เนี่ยทุกคน โอ้ย ไงดี ทำไงดี เก็บไปก่อน You have box ไหมป๊าป๊า Have box
See, this is so nice.
นี่ถ่ายแล้ว อันนี้อวบมากเลย โอ้ย this is big ป๊าป๊า but I don't know inside have แล้วหรอวะนี่ไม่เอา This is too
Maybe don't know, normally it was just animals.
อืมไม่เอา ไม่เอาเฮ้ย เราสวยเลือกได้อีกแล้ว ตายแล้วทุกคน อือหือค่ะมันมีเต็มไปหมดเลยอะนี่ใหญ่มากเลยค่ะ แต่ว่าแก่แล้วนะ เดี๋ยววี่ไม่เอาไป เพราะว่าวี่สวยเลือกได้
Mm.
<laughs> นี่ค่ะ <laughs> พอแล้ว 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 พอแล้วโอ้เนี่ย นี่ทุกคน อุ้ย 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 ใหญ่มากป้า so big
They keep that.
ป้าดนี่ค่ะ
Mm.
เต็มมือเลย ใหญ่มากเลยทุกคน
This is huge here, you see? This is old, I think it's dry.
Yeah, this is all too, but can
Okay, let's go.
okay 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 let's go. ไปไปแล้วฝรั่งเรียกไปแล้วทุกคน ไปแล้วค่ะ ทิ้งให้น้องอยู่ตรงนี้ ไปแล้วค่ะทุกคน Hello. เป็นนี่ค่ะ ไปแล้วพอแล้วเรา
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ เราได้เห็ดมาสองตะกร้าน้อยๆนะคะ น่ารักตะมุตะมิเลยนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็วิจะต้มก่อนนะคะ ต้มก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะฟรีซไว้นะคะ เห็ดมอเรลงามๆเลยค่ะทุกคน สะอ่อนสะอ่อนเลยค่ะ <laughs> อู้หู